สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC นะคะ ตอนนี้เก๋มาฮอดบ้านค่ะมาฮอดบ้านแล้วนางเอกไก่บัวแก้วเลยโทรมาอยากกินแกงเห็ดพะนะ ก็เลยสิมาแกงเห็ดให้นางกินค่ะ
แกงเห็ดใส่หยัง
แกงเห็ดใส่หม้อ ก่อนอื่นเราก็ต้องตั้งน้ำก่อนพี่น้อง
แกงเห็ดแล้วเราก็สิไปโสเหล่ประเด็นเด็ดเจ็ดสีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราตั้งน้ำก่อนนะคะ
ครอบครัวแก้ว ตะไคร้
โอ้ ส่ำนั้นล่ะซั้น น้องเบิ่งตะไคร้ดู อยู่ในสวนพะนะ เก็บดู เริ่มหมดแล้วสิ อันนี้เป็นเห็ดโคกเด้อพี่น้อง เห็ดโคกบ้านๆเราที่ ไปย่าไปเก็บกับอาไปเก็บ นี่ค่ะ อันนี้คือเห็ดสะมอปิ อันนี้เห็ดถ่านค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นเห็ดไข่นะคะ นึ่งแล้วเอามาแช่ฟรีซไว้ค่ะพี่น้อง กินได้ อันนี้คือเพิ่นนึ่งแล้ว เราบ่ต้องนั่นเนาะ สามารถเอาลงหม้อเลยค่ะ เพราะว่าน้ำเห็ดมันก็จะอยู่ในนี้นะคะ แกงบ้านๆค่ะพี่น้อง ต่อจากนั้นเราก็สิมาใส่บักขามเปียกค่ะ รอให้เห็ดมันแตกก่อนพี่น้อง พี่น้องลืมใส่เกลือค่ะ ใช้เวลาว่างค่ะพี่น้อง ปลูกหอมค่ะ
มันนั่นอยู่เด้ติดอยู่เด้
เออ ถึงว่าเทิงๆมันก็ยังติด ตอนนี้เราดังไฟกำลังสิจี่ข้าวค่ะพี่น้อง จักแปดต้นก็ได้ จักสอบ ได้บ่นี่ แต่เก่าเขาเจ้าก็สิปันเครื่องเด้
อีกสามอัน
เธอคือบ่นำขอบนำแหน่ ดินบ่ติ
เว้นไว้
เกิดเป็นต้นเป็นต้น มันคือสิเน่า คันได้ปลูกหยังมันก็สิได้แยงเด้
เอาต้นไม้เธอมาให้ฉันงามเด้อ
ต้นนั้นฉันก็นั่นแล้ว มันเริ่ม ปลูกมันเป็นแถวงามๆ แน่สู
มันใกล้กันโพด มันใกล้กันโพด มันก็เลยงามโพด
เริ่มเดือดแล้วค่ะพี่น้อง เราก็มาทำการปรุงแล้วค่ะ ใส่ผงนัวลงไปค่ะ ใส่ปลาแดกค่ะ ขาดบ่ได้คือปลาแดก ซิมค่ะพี่น้อง จางนิดนึง ปลาลงไป แซ่บพี่น้อง รอหอมค่ะ เดือดแล้วค่ะพี่น้อง เดือดแล้ว เมนูต่อไปค่ะ แววแววแวว สิมายำปูม้าค่ะ ยำปูม้านะคะ เราสิเฮ็ดสดเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราเฮ็ดสุก ย้านปูบ่สดนะคะ เราสิเฮ็ดสุกนะคะ เดี๋ยวรอให้มันแห้งอันนี้ก่อน พี่น้อง นางกำลังจัดสวนใหม่ เอาย้ายมาหลังบ้านนะคะ
นี่บอนนะคะ อันนี้ชายชล ต้นนี้นะคะ
มันมีความหมายว่า
เป็นบอนที่แพงราคา ตอนนี้ต้นเล็กเท่านี้อยู่ที่ 1,700 บาทนะคะ ถ้าเลี้ยง
มันเป็นอันบอนเสริมอิหยังนี่บ่
เป็นบอนสี
อืม
ชายชลนะคะ ทุกคนอาจจะ
ผู้ใดเล่นต้นไม้อาจสิรู้เนาะ
อันนี้
ถามฉัน ฉันไม่รู้เรื่องหรอก
อันนี้กวนอิม
อืม
เจ้าแม่กวนอิมชอบสีขาว
ไปขนมาอีก แล้วโลด แม่นอยากนำเนาะ เห็นเราเฮ็ดมื้อวานนี่ก็ได้ ข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง เหนียวสมชื่ออีหลี โอ้ยเนาะ เหนียวคักเหนียวแน่ พี่น้องเบิ่ง มันเหนียวคักส่ำใด จั่งใดสิกินได้คันบ่จี่ นะ ติดมือบักคัก ต้นไม้นางพี่น้อง
ไปเอาต้นนี้เพื่อนเขาเอาให้นะ
<laughs> งาม
สวย ได้ต้องไปตั้ง
มันเป็นอิหยังก่อ ฟอกอากาศ พี่น้องเบิ่งมือ หมดเลยค่ะ <laughs> เหนียวบักคักเลย เห็นเรากินมื้อคืนนี่อยากกินนำพะนะ เอาเสียบคือเธอเด้อว่าซั้นน่ะ ก็ต้องไปหาไม้จิ้ม อันไม้ตะเกียบมา มาปั้นให้นาง หมดแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างมือค่ะ ข้าวเหนียวสมชื่อ โอ้ย เหนียวสมชื่อคัก ว่ามันตังมี เอา ย่างเทื่อละสี่ไม้พอ นี่ค่ะพี่น้อง รับรองมื้อนี้บ่ไหม้พี่น้อง แต่มื้อคืนข้าวมันเหนียว มันก็แข็ง